สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนการจะทำใบความรู้สำหรับสายครูผู้สอน นะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีการสอบในส่วนของการใช้งานคอมพิวเตอร์ นะครับ เรามาเริ่ม จากเกณฑ์แรกเลยนะครับ 1. กระดาษภาพตัวอักษรและข้อความตรงนี้ 70 คะแนนนะครับ เรามีอะไรบ้าง 1. ตั้งค่าหน้ากระดาษขนาด A4 นะครับ จะเห็นว่ากระดาษเนี่ยเราไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เราก็ไปวิธีการตั้งค่าไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ ไปที่ขนาด นะครับ เสร็จแล้วเลือกมันจะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เราก็เลือก A4 เห็นไหมจะเห็นว่ามันเลือก A4 อยู่แล้วนะครับ เพื่อความชัวร์เราก็เลือกอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เราจะได้กระดาษ A4 นะครับ นี่คือกระดาษ A4 เมื่อเลือกกระดาษ A4 แล้วเขาให้ตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้แหละครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยด้านบนและด้านซ้ายขนาด 1.5 นิ้ว ด้านล่างและด้านขวาขนาด 1.0 นิ้ว มันมีคำถามอยู่ว่า ถ้าเครื่องที่เป็นเซนติเมตรไว้เราจะทำอย่างไร เราจะรู้ไหมครับว่าเครื่องนี้เราตั้งค่าเอาไว้เป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นนิ้ว เราดูกันที่ไปที่มุมมองครับ เลือกไม้บรรทัดขึ้นมาเลยครับปึ๊บ จะเห็นว่ามันเป็นเซนติเมตรนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเพื่อให้การตั้งค่านั้นไปตามในที่ตามโจทย์ที่เราเขียนไว้ วิธีการก็คือไปที่ ไอ้ปุ่มนี้ครับ อาจจะเลือกด้วยอะไร แต่ผมเรียกปุ่มว่าไฟล์นะครับ ไฟล์ แล้วไปที่นี่ครับตัวเลือกของ Word ครับ พอตัวเลือกของ Word ปุ๊บมาที่ขั้นสูงครับ ขั้นสูงนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างมันจะมีคำว่าแสดงการวัดในหน่วยของนี่ครับ มันขึ้นเป็นเซนติเมตร เราก็เปลี่ยนครับเป็นนิ้วครับ แล้วตอบตกลงครับ ดูสิครับว่าด้านบนตรงนี้นะครับ มันเปลี่ยนเป็นนิ้วเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปลี่ยนเป็นนิ้วแล้วเราก็ไม่ต้องมาตีค่าว่า1นิ้วเท่ากับกี่เซน 2.54 อะไรไปคูณไม่ต้องละครับ เราไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษอีกครั้งหนึ่งมันจะมีเขียนว่าระยะขอบตรงนี้เห็นไหมครับ มองตามเมาส์ผมถึงทันนะครับ ระยะขอบ นะครับ มันจะมีขอบด้านบนด้านซ้ายเท่าไหร่ อันนี้เรา ไม่ต้องไปดูมัน หรือมีอยู่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูโจทย์นิดนึงนะครับเขาบอกว่าด้านบนและด้านซ้ายเนี่ยขนาด 1.5 นิ้ว บนและซ้ายอ่ะเราไปที่นี่แหละครับ ระยะขอบแบบกำหนดเอง มันมีให้หมดเลยครับ ว่าจะแบบไหน ในโจทย์คือด้านบนและด้านซ้ายเนี่ย 1.5 บน 1.5 ครับ บนซ้ายก็ 1.5 1.5 นะครับ ข้อ 2 ด้านล่างครับ ด้านล่างและด้านขวาเนี่ยขนาด 1 นิ้วล่างและขวาเป็น 1 นิ้ว แค่นี้เรียบร้อยแล้ว ตอบตกลงครับ แค่นี้ครับ ได้คะแนนแล้ว 10 คะแนน เสร็จแล้วครับ นะครับ ในส่วนข้อต่อไปนะครับ ภาพ ให้แทรกภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาไม่น้อยกว่า 2 ภาพ 20 คะแนน เราก็ต้องดูก่อนว่าภาพที่เราจะแทรกนั้นเป็นเกี่ยวกับอะไร เราก็ไปดูที่ในส่วนของ รูปภาพของเราต้องดูเนื้อหาก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเนื้อหาอะไรมาใส่ ตรงส่วนนี้บอกไม่ได้ว่าจะเป็นรูปไหน ฉะนั้นจะ ทำให้ดูลักษณะการแทรกนะครับ การแทรกรูปภาพ ก็ไปที่แทรกครับ ไปที่แทรกครับ พอโหมดแทรกปุ๊บมันจะมีแทรกให้เยอะมากมาย เราไปที่รูปภาพครับ ครับ เราเซฟจาก รูปเนี่ยเราเซฟไว้ที่ไหน เราก็เข้าไปดูเพราะว่าเซฟไว้ที่ไดดีอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปที่ไดดี เห็นว่าจะรูปเยอะมาก ถ้าเป็นรูปรองเท้าเนี่ยครับ เราก็เลือกรูปรองเท้าแล้วก็แทรกไป เราก็ได้รูป แทรกมาแล้วนะครับหนึ่งรูป นะครับ นี่คือคำสั่งแค่ให้แทรกรูปภาพนะครับ ไม่น้อยกว่า 2 ภาพ ก็ทำเหมือนเดิมครับ แทรกรูปภาพ จะแทรกกี่ภาพก็ ลองแทรกดูครับ แทรกนะครับปุ๊บผมได้รูปมาละ เราย่อเพื่อให้ขนาดเล็กลงเพื่อเราจะได้ดูง่ายครับ อันนี้ 2 รูปมันทับกันอยู่ ไหม นะครับ มันทับกันอยู่เหตุผลที่ทับกันอยู่เราไม่ได้เอาคลิกด้านนอกครับ ถ้าคลิกยังมีจุดทั้ง 8 จุดนี้ขึ้นอยู่ มันจะแทรกมาทับเลยครับ ต้องให้จุดหายไปนะครับเราก็ที่แทรก รูปภาพ ลองใหม่ปึ๊บ นี่ครับรูปนี้ผมเรียกมันว่าแตะขอบฟ้านะครับ ถ้าใครไม่เคยไปแตะขอบฟ้าก็ลองหาดูนะครับ <laughs> นี่ครับรูปแตะขอบฟ้านะครับ ตอนนี้เราได้2รูปละ อันนี้เป็นอย่างน้อยจะทำกี่รูปก็แล้วแต่ครับ เราก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ในโจทย์ดูโจทย์นะว่าเขาให้แค่แทรกรูปครับเขาไม่ได้ให้แต่งรูปอะไรทั้งสิ้น อันนี้คือย่อถ้าเป็นเจาะรายละเอียดลึกขนาดนี้ก็ลึกมากไปก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนี่คือการใส่รูป อันเนี้ยทำตรงนี้เสร็จรูปละ10คะแนนนะครับ ข้อที่2ครับตัวอักษรอังสนา UBC หรืออังสนา New อย่างสมมติว่า ขอขึ้นบรรทัดใหม่นะครับโดยการกด Enter